สวัสดีค่ะ วันนี้ Mintra Story จะพาไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มินจะพาหมูไปเกาะหมู เดี๋ยวไปดูกันว่าจะพาหมูตัวไหนไปเกาะหมู เพราะว่าวันนี้นะคะ Mintra Story จะไป one day trip นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปที่ไหน 2 ชั่วโมงเดินทางนะคะ จากกรุงเทพนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันปะ ตอนนี้นะคะก็มาจอดรถผิดที่ ตอนนี้อยู่ที่ The Sky Gallery แล้วนะคะ เดี๋ยวมินจะเลื่อนรถไปที่จอดรถเขาแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ลุงยามมาบอกให้ย้ายที่ละ ก็มาถึงก็เกือบเวลาที่จะเรือออกแล้ว เดี๋ยวไปอัปเดตรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวรีบก่อนนะ ตอนนี้ไปแล้วทุกคน มาแล้วก็คือได้ที่จอดรถสักทีนะคะ เดี๋ยวล็อกก่อน จริงๆแล้วก็คือเขานัดเราที่ 10 โมงเช้าใช่ไหมเด็กๆ แต่ว่าตอนนี้ 10 โมง 10 นาทีนะคะ แล้วเขาบอกว่าเรือจะออก 10 โมงครึ่ง เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันข้างในดีกว่า ตอนนี้ไปเอาที่เขาบอกว่าจะมี welcome drink ต่างๆนะคะ ที่ The Sky Gallery แล้วเราจะมาบอกว่าวันนี้เรามาเที่ยวกับทัวร์อะไร One Day Trip นะคะ เดี๋ยวขอเข้าน้ำกับโบชีบ้างเลยเด็กๆไปเร็ว สวัสดีค่ะ มินตราค่ะ ใช่ค่ะ ยานิกา ก็เป็นผู้ใหญ่ 4 แล้วก็เด็ก 2 ใช่ค่ะ
ด้านนี้ค่ะรบกวนวัดอุณหภูมิก่อน
ได้ค่ะ ไป เด็กๆมาวัดอุณหภูมิเร็ว สวัสดีค่ะ เอามาเร็ว เดี๋ยวค่อยแนะนำสมาชิกกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่ารีบร้นมาก ไป ตอนทักมาก็คือเพิ่งออกจากเมืองทอง อ๋อโอเค ก็คือพี่ก็จะไปกับเราด้วยใช่ไหมคะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อไกด์แจ็คค่ะ
ไก่แจ็คโอเค อ่ะก็จะเป็น welcome drink นะคะ แล้วก็จะออก 10 โมงครึ่งเนาะใช่ไหม
ก็เดี๋ยวถ้าเครื่องดื่มครบแล้วก็เดี๋ยวพาลงเรือเลย
โอเค
ตอนนี้ก็มาครบหมดทุกท่านแล้ว
โอเคค่ะ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวสั่งเลยเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราใส่เป็นแก้ว take away ให้นะคะ สามารถนำขึ้นเรือ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆเอาอะไรลูก เดี๋ยวมันมีชานมปั่นด้วยนะ ชามะนาวเย็น เอามะนาวปั่นไหม เขาให้สั่งแก้วนึง ไม่เอา เอาเป็นน้ำเปล่าคนนึงได้ไหมคะ อ๋อมีอยู่แล้ว งั้นเอาเป็นชามะนาวปั่นหนึ่ง ชาเขียวปั่นหนึ่ง แล้วก็เอาเป็นลาเต้หนึ่งวันนี้ก็คือจะมาเปิดคลิปแบบเป็นทางการแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็คือมีความชุลมุนวุ่นวาย วันนี้นะคะ Mintra Story นะคะ ก็จะไป one day trip นะคะกับ Blue Vacation นะคะ ก็คือจะไปที่เกาะไผ่นั่นเอง ที่นี่ก็จะมีเอกลักษณ์ต่างๆนะคะ ที่เขาบอกว่าจะไปเที่ยวเกาะหมูก็คือต้องมากับ Blue Vacation เท่านั้นนะคะ ก็จะมีหมูน้องหมูตัวเล็กๆด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวทริปนี้จะเป็นยังไงต้องตามไปดูกัน แต่ว่าด้วยความที่ เกาะไผ่เนาะยังไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวกันมากนะคะ เกาะนี้นะคะก็จะไม่มีห้องน้ำค่ะ เราก็จะเข้าห้องน้ำกันให้เรียบร้อยนะคะ จริง ๆ ที่เกาะเนี่ยก็จะมีห้องน้ำเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้สะดวกเพราะว่ามันเป็นเกาะของทางแบบทหารอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้สะอาดมากมายอะไรเงี้ยเราก็จะเตรียมตัวกันไปให้พร้อมนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมาดูว่าทริปนี้จะได้ทำอะไรกันบ้างนะคะ ตื่นเต้นมากวันนี้มีผู้ร่วมทริปอีกเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะไป นี่นะคะก็คือได้ Welcome Drink กันทุกคนแล้วนะคะไกด์แจ็คนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องถึงเวลาที่เดินลงไปในเรือแล้ว แล้วก็เหมือนที่เมื่อกี้มินบอกไว้นะคะ ก็คือเราก็เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยว่าที่นู่นไม่มีห้องน้ำนะคะ ส่วนตอนนี้อยากให้ดูบรรยากาศร้านนี้ก็คือ ถึงเราจะอยู่ได้แป๊บเดียวเพราะเรามาช้าใช่ไหมแต่คือร้านสวยมากนะคะ มีทั้งโซน indoor นะคะ outdoor นะคะที่ The Sky Gallery นะคะ ก็จริงๆก็คือถ่ายรูปน่าจะได้สวยทุกมุมเลยมีเบาะนั่งมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวขากลับอาจจะได้แบบกลับมานั่งอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปลงเรือกันก่อนนะคะทุกคนไป ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเดินลงทางนี้กันเลยนะคะ ไปเร็ว ในระหว่างนี้เราจะแนะนำสมาชิกให้ ก็เดินลงกันไปหมดแล้วนะคะ จริงๆ ผู้ร่วมทริปของเรานี้มีทั้งหมด 6 คนนะคะ มีมิน มีปิง แล้วก็อายาอันนา แล้วก็น้องที่มาอีก 2 คนนะคะ เป็นน้องฮัทกับน้องเฟิร์น เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน แต่เขาบอกว่าที่นี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ เห็นไหม คือน้ำใสมากและเกาะไผ่นี่ก็ยังไม่เคยไปกันจริงๆนะคะ ก็จะมาดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่งไกด์แจ้งเรานะคะของ Blue Vacation นะคะ ก็จะมีทั้งกิจกรรมถ่ายรูปต่างๆนะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงจะมีบุฟเฟ่ต์นะคะ จากร้านอาหารดังก็คือร้านปูเป็นนะคะ ที่ดังมากในพัทยานะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเล่นกับน้องหมูที่บอกหมูแฮมเบคอนนะคะ แล้วก็มีไปดำน้ำด้วยนะคะ วันนี้จะสนุกแค่ไหนไปดูกันค่ะทุกคนไปเกาะไผ่กันเกาะไผ่เกาะหมู บันไดชันเหมือนกันนะ ก็นี่นะคะที่เขาแจ้งไว้ว่าต้องเตรียมนะคะ ก็จะมียาแก้เมาเรือ แล้วก็มีผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางจากจุดนี้นะคะ ซึ่งเป็นจุดขึ้นเรือแบบ private นะ ไม่ต้องไปที่แบบไปขึ้นจากเกาะล้านหรือแหลมบาลีไฮอะไรเงี้ยนะคะ ก็ขึ้นที่ The Sky Gallery ได้เลย ทางทัวร์นะคะ แจ้งไว้ว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 35 นาทีถึง 40 นาทีนะคะ จะถึงที่เกาะไผ่ปะบรรยากาศการเดินทางของเราจะเป็นยังไงไปกันเลย
สวัสดีคุณพี่ทุกท่านอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blue Vacation นะคะ
ตอนนี้นะคะเมื่อกี้ก็ไกด์ได้บอกไปแล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บอกว่า 40 ประมาณ 40 นาที ก็จะมีคายักใส มีเรือคายักใสนะคะ แล้วก็มีจุดที่เป็น prop ถ่ายรูปต่างๆ มีน้องหมูนะคะ แล้วก็มี ช่วงบ่ายจะมีไปดำน้ำแต่ว่าตอนแรกอะที่เราดูทริปมาใช่ไหมก็คือเป็นบุฟเฟ่ของร้านอาหารปูเป็น แต่ว่าอันนี้ก็คือในช่วงสถานการณ์โควิดต่างๆ ก็จะเป็นขออนุญาตเป็นแบบข้าวกล่องแทนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เด็กๆมีความเกรงกันว่าทุกคนขาอยากให้ดูทีมงานของเราว่าขาเกรงกันสุดฤทธิ์ด้วยจะโหนกันอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ดูบรรยากาศ ท้ายเรือก่อนท้ายเรือข้างเรือ ถ้าเรามีความกล้ากว่านี้เราจะไปหน้าเรือแต่เรากลัวเราแบบกระโดดดึงดังดึงดัง อ่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็สะบักสะบอมมากเลย เพราะว่ามึนพอสมควรแต่ว่าถึงเร็วกว่าที่คิดนะคะทุกคน มาแล้วครับ ค่ะแป๊บนะ ขอบคุณค่ะ ว้าว เมื่อกี้ไกด์ก็บอกว่าให้เราถอดรองเท้าไว้ในเรือนะคะ เพราะว่าเนี่ยพอมาถึงก็คือ นั่นไง ธรรมชาติ พอทุกคนลงมานะคะ ก็จะวางข้าวของสัมภาระนะคะ อยู่ที่เต็นท์ของที่ทาง Blue Vacation จัดเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะก็จะมีไกด์ที่มากับเรานะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็มี staff ที่รออยู่ที่นี่นะคะ ก็พอเรามาถึงนะคะ ก็จะเอาข้าวกล่องนะคะ มาเตรียมไว้เป็นอาหารกลางวันให้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ จากร้านอาหารปูเป็นนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดต่างๆนะคะ ตัวเล็กนู้นชื่ออะไรคะ
ตัวนั้นจะชบาแก้วค่ะนี่ก้านกล้วย
อ๋อ
แฮมกับเบคอนนั้นตัวโตมากแล้วค่ะ
อ๋อโตแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ลูกมาโอ้ โอ้โอ้โอ้มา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 เออมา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 ก็คือที่เราทำรีวิวมาว่าจะเป็นน้องเบคอนกับหมูแฮมก็คือไม่ใช่แล้วนะอันนี้จะเป็นน้องชบาแก้วโอ้ลูกลูกเออมาเกาพุงให้เกาพุงให้เกาพุงให้เกาพุง ก็คือจะเป็นน้องชบาแก้วนะคะนี่เป็นตัวเมียแล้วก็ที่นอนอยู่ตรงนู้นตัวใหญ่กว่าจะเป็นน้องก้านกล้วย ขออุ้มหน่อยนะ เพราะว่าแฮมกับเบคอนบอกว่าตัวใหญ่เกินแล้วโอ้โหเดี๋ยวไม่ใช่หมูแคระตอนนี้ก็อากาศร้อนนะคะยังออกไปวิ่งไม่ได้ เงียบแล้ว เงียบแล้ว โอ้มา มาเอะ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 นอนนอนนอนชอบเราแน่เลยกลับบ้านด้วยกันไหม หลับแล้วหลับปะ โอ้โอ้โอ้ดูไปแล้ว หลับจริงหลับเล่นอ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น prop ของทางที่ Blue Vacation นะคะเตรียมเอาไว้เมื่อกี้แวะไปเล่นกับน้องหมูมาแต่ตรงนี้ก็คือถ้าอยากถ่ายรูปสวยๆนะคะ มาเลย เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บภาพแถวนี้มาอีกแล้วชบาแก้วมาอีกแล้ว ก็ได้บรรยากาศสุดๆเลยนะคะแทบจะไม่มีใครเลยอะเอาจริงๆตรงนี้ก็เหมือนเป็นหาดส่วนตัวที่มาแบบได้พักผ่อนแบบวันหนึ่งเต็มๆเลยนะคะน้องน่ารักไหมอยู่ตรงนู้น อีกหนึ่งจุดนะคะที่เป็นไฮไลท์ก็คือเดี๋ยวเราจะไปตรงชิงช้าก็จะถ่ายรูปได้ไป ที่นี่นะคะถ่ายรูปสวยทุกมุมแล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่ได้มากันหลายคนพี่ๆไกด์เขาก็ถ่ายรูปให้ด้วยนะคะแต่เราเอาช่างกล้องมาเองแล้วถ่ายรูปกัน เมื่อกี้นะคะตอนที่เรามาถึงตรงนี้นะชิงช้าไม่มีนะอันนี้ทีมงานเรามาตั้งนะคะจะเป็นสตาฟของที่นี่ถ่ายรูปกัน นี่นะคะในส่วนของเขาเรียกชิงช้าเนาะชิงช้าทะเลแล้วกันที่สำคัญนะคะ เราก็ยังไปพายเรือได้อีกนะคะ เหมือนว่าจะมีทั้งหมด3แบบนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนคายักเนาะ สีเขียวใช่ไหม ก็จะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือเป็นคายักใสๆแบบนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพายกันไม่รู้มันจะขึ้นได้เปล่าถ้าขึ้นไม่ได้เดี๋ยวให้ลูกๆขึ้น แล้วก็อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ surfboard แล้วก็จะมีสีฟ้าอันนี้ก็คือเป็น surfboard นะคะ เดี๋ยวเราก็เล่นกันเลย เร็ว เร็ว ส่วนเรานะคะไม่น่าจะได้ขึ้น เพราะเรือค่อนข้างเล็กไปดูเด็กๆพายกัน <laughs> ก็ถ้าพายไม่เป็นก็น่าจะวนกันอยู่ในนี้นะคะ ตอนนี้ก็บอกเลยว่าตั้งแต่มาถึงเนาะบรรยากาศดีมาก แล้วก็ตอนนี้ทั้งเกาะเรามีอยู่แค่10 กว่าคนนะคะ รวม staff และไกด์เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็คือดีมากเลยแอบมองเห็นนะคะ ก็จะมี staff และพี่ๆไกด์นะคะ คอยแบบว่าถ่ายรูปให้ มีคนมาชน มาเร็ว ว้า เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะว่าที่นี่มีกี่มุมนะคะ ที่ถ่ายรูปสวยๆบ้างเดี๋ยวเราเก็บรูปไปฝากค่ะ แต่เมื่อกี้ไกด์นะคะ ไกด์แจ็คนะคะ บอกว่าแนะนำให้เราขึ้นไปถ่ายรูปที่หัวเรือนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเดี๋ยวตอนนี้ขอไปกินข้าวกลางวันก่อนนะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าแล้วนะคะ ก็แดดไม่ได้ร้อนมากก็บรรยากาศดีมากเลย นี่นะคะข้าวกล่องที่เราได้มานะคะ ก็จะมีหลากหลายเมื่อกี้ที่เห็นนะ ก็จะมีเป็นข้าวผัดนะคะ แล้วก็นี่กะเพราทะเลนะคะ แล้วก็เหมือนเห็นอะไรอีกอะกุ้งกระเทียมปะประมาณนั้นไหมใช่ไหมก็จะเป็นข้าวกล่องกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าโควิดเนาะเขาก็ไม่มีบุฟเฟ่แต่ก็แอบเสียดายอยู่นะร้านปูเป็นนะก็อดกินเลยนะคะ ของมินก็เลือกเป็นข้าวผัดเพราะว่าต้อง save ท้องเอาไว้ <laughs> เพราะว่ากลัวแบบว่าถ้ากินเผ็ดกินอะไรไปปวดท้องมันไม่มีห้องน้ำเข้า แต่เมื่อกี้นะคะ แอบไปเห็นห้องน้ำที่เขาบอกว่าเป็นของทหารในข้างใน แต่ว่าไกด์ก็บอกว่าน่าจะไม่ค่อยสะอาดอะไรเงี้ยเราก็จะอดทนอดกลั้นตอนนี้นะคะ ข้าวถ้ากินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปขึ้นเรือนะคะ การดำน้ำนะคะ จะมีตอนประมาณบ่ายโมงเขาบอกว่าจะต้องขับนี่อ้อมเกาะนะคะ ไปข้างหลังตรงนู้นเพื่อจะดำน้ำมีปะการังปลานิโมน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเดี๋ยวตอนนี้ไปกินข้าวกันก่อนน้ำก็มี2อย่างเนาะมีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็โค้กนะคะ ก็ใครชอบแบบไหนก็เอาเลยอ่ะไปเดี๋ยวกินให้เสร็จแล้วไปดำน้ำกันค่ะ ดำไหม ดำขึ้นมาแบบ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าหนาวนะคะ อาจจะมีลมบ้าง ซึ่งทำให้ทะเลเนี่ยจะไม่นิ่งนะคะ ก็คือจะมีคลื่นประมาณนี้ค่ะ แต่คลื่นประมาณนี้ถือว่าไม่แรงนะคะ แต่ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการดำน้ำนิดนึง เพราะว่าพอลงไปแล้วอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วด้วยวันนี้สภาพอากาศก็คือจะไม่มีแสงแดด ถ้าลงไปก็อาจจะพอเห็นได้บ้างแต่อาจจะไม่ชัดอะค่ะ แล้วก็หน้าหาดนี้ที่เกาะนี้ก็คือจะเปรียบเทียบกับฝั่งอันดามันไม่ได้นะคะ เพราะว่าลักษณะปะการังอ่ะจะไม่ค่อยมีสีสันสักเท่าไหร่ แต่ก็จะมีพอให้เราได้เห็นบ้าง ก็จะมีพวกปลาการ์ตูน พวกหอยมือเสือ พวกปะการังบางชนิดอะค่ะ พอให้เราได้มองเห็นบ้างอะค่ะ
เป็นไง
ข้างหน้าแรงมากเลย
ลงเปล่า
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ดูสภาพคือสะบักสะบอมมากค่ะตอนนี้ก็กี่โมงละประมาณบ่าย 3:30นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปที่ The Sky Gallery ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เมาเรือแล้วน้องนา
ขากลับไม่เมาแต่หนูง่วง
ง่วงใช่ไหม
เอาชีวิตรอดกลับมาได้แล้ว จะอ้วก ขากลับคือคลื่นแรงมาก
ดู พี่ไอหน้าแดงมาก ไม่เป็นไร
เดินเดินอยู่ก็สิยกเลิกทริปถ้ำนาคา โอ๊ย
เร็ว
เป็นตะคริวครบทั้งสองข้าง ว้า
เขาเรียกว่าพยูนเกยตื้น
เธอ